การผลิตวุ้นเส้นถั่วเขียวในระดับอุตสาหกรรมครัวเรือน ขั้นตอนการผลิตวุ้นเส้นถั่วเขียวในระดับอุตสาหกรรมครัวเรือน ประกอบด้วย 3 ขั้นตอน 1. ขั้นตอนการทำถั่วซีก 2. ขั้นตอนการทำแป้ง และ 3. ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น ขั้นตอนการทำถั่วซีก 1. นำเมล็ดถั่วเขียวเข้าเครื่องกระเทาะเพื่อเป็นถั่วซีก ขั้นตอนการทำถั่วซีก 2. นำถั่วซีกแช่น้ำ 2-3 ชั่วโมง แล้วล้างเอาเปลือกออก ขั้นตอนการทำถั่วซีก ภาพแสดงลักษณะถั่วซีกหลังจากแช่น้ำและเอาเปลือกออก ขั้นตอนการทำแป้ง 1. นำถั่วซีกผสมน้ำใส่เครื่องโม่บดได้น้ำแป้งและกากถั่ว อัตราส่วนน้ำ 54.6 ลิตรต่อถั่วซีก 10 กิโลกรัม ขั้นตอนการทำแป้ง 2. นำน้ำแป้งและกากถั่วเข้าเครื่องกรอง แยกกากจะได้น้ำโปรตีนและแป้ง แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง ขั้นตอนการทำแป้ง 3. ทิ้งให้แป้งตกตะกอน 3-4 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง แล้วล้างออกจนแป้งเป็นสีเขียว ขั้นตอนการทำแป้ง 4. นำแป้งที่ตกตะกอนแล้ว ใส่ถุงผ้าแขวนไว้ 1 คืน ขั้นตอนการทำแป้ง 5. นำแป้งที่ได้ตากแดดจนแห้ง ประมาณ 3 แดด บดและร่อนแป้งให้ละเอียด ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น 1. ชั่งแป้ง 3 กิโลกรัม แบ่งแป้งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 แป้ง 135 กรัม ผสมน้ำให้ได้ 1,350 กรัม กวนให้ได้เป็นแป้งกาว ส่วนที่ 2 แป้ง 2,865 กรัม ผสมแป้งกาวจากส่วนที่ 1 นำไปเข้าเครื่องนวดประมาณ 30 นาที และต้องพรมด้วยน้ำอุ่นระหว่างการนวด ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น 2. นวดต่อด้วยมือจนแป้งหนืดเหนียวเป็นเส้นยาวติดต่อกัน ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น 3. เทใส่ภาชนะรูปกรวยที่เจาะรูอยู่ด้านล่าง ตบแป้งลงในกระทะน้ำเดือด เมื่อเส้นลอยตัวให้สาวเส้นผ่านน้ำเย็น 2 ครั้ง ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น 4. จับเส้นใส่ถาดแล้วนำไปแช่แข็ง1คืน ขั้นตอนการทำวุ้นเส้น 5. นำเส้นที่แช่แข็งไปละลายด้วยน้ำ แล้วนำขึ้นตาก 2-3 แดด เมื่อแห้งแล้วบรรจุใส่ถุงเตรียมจำหน่ายได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ที่อยู่ 522 หมู่ 4 ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท 17150 โทรศัพท์ 056405080-1 โทรสาร 056405083 สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน โทรศัพท์ 025793930-1